มหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคล มหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราช
สาขาวิชาระบบสารสนเทศ
สารสนเทศนำสมัย
ธุรกิจก้าวไกลใส่ใจสังคม
สาขาวิชาระบบสารสนเทศ มุ่งเน้นสร้างบุคลากรมีความสามารถในการแสวงหาความรู้ใหม่ๆ พัฒนาตนเอง ก้าวตามทันเทคโนโลยีสมัยใหม่ สามารถเรียนรู้ คิดวิเคราะห์ และเลือกใช้เทคโนโลยีได้อย่างมีวิจารณญาณ ภายใต้สถานการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วอยู่เสมอ มีความสามารถทางวิชาการ มีความรับผิดชอบต่อสังคม มีจิตสำนึกในคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณทางวิชาชีพ จบสาขาวิชาระบบสารสนเทศ ทำงานด้านไหนได้บ้าง นักวิทยาการสารสนเทศ นักเขียนโปรแกรม นักวิเคราะห์และออกแบบระบบสารสนเทศทางธุรกิจ ผู้ดูแลและพัฒนาเว็บไซต์ นักติดตั้งระบบและจัดอบรมการใช้งานระบบ เจ้าหน้าที่ฝ่ายสนับสนุนทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศในหน่วยงานภาครัฐและเอกชน อาชีพอิสระทางคอมพิวเตอร์
สวัสดีครับ ชื่อพงศิริช่วยชูหนูครับ ชื่อเล่นชื่อเซฟครับ เป็นศิษย์เก่าระบบสารสนเทศรุ่น สิบเจ็ด ครับ ปัจจุบันทำงานเป็น Lead Software Engineer อยู่ที่ London Stock Exchange ครับ สิ่งที่ได้เรียนรู้จากที่นี่นะครับ ก็มีหลายสิ่งเลยครับ อย่างเรื่องของ Fundamental ด้าน Programming ด้านคณิตศาสตร์คอมพิวเตอร์ แล้วก็ด้านการทำงานร่วมกันเป็นทีมครับ แล้วก็ได้ไปต่อยอดใช้กับงานประจำที่ตัวเองทำอยู่ครับสำหรับน้องๆนะครับที่สนใจด้านคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะครับ ที่นี่ครับระบบสารสนเทศที่จักรพงศ์ภูวนาถเนี่ยถือเป็นสาขาหนึ่งที่เป็นตัวเลือกที่ดีเลยครับ ในการที่เราจะได้มีทักษะความรู้พื้นฐานและนำไปต่อยอดในการทำงานในอนาคตของเราได้ครับ
มหาวิทยาลัย เทคโนโล
สาขาวิชาระบบสารสนเทศ
มหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคล